สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงถึงเรื่องของ Asset Manager ใน Blender กันนะครับ Asset Manager นั้น เป็น feature ที่ทดลองอยู่บน Blender สองจุดแปด สองจุดเก้า อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าจะกลายเป็น feature พื้นฐานของ Blender สาม นะครับ ผมก็เลยคิดว่า feature นี้มันน่าสนใจก็เลยเอามาเล่าให้ฟังก่อน โดยที่ตอนนี้ผมใช้ Blender สามจุดศูนย์ ที่เป็น Alpha นะครับ แล้วก็จะทดลองดูว่าตัว Asset Manager นั้น มัน ช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ จริงๆแล้ว Asset Manager นั้นมีคนทำ Add-on หลายตัวมากนะครับ มีทั้งฟรีและทั้งเสียเงินนะครับแต่ในที่นี้ผมจะพูดถึง พื้นฐานที่มันจะบรรจุอยู่ใน Blender ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราก็เปิด Blender สาม ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวทดลองได้จากเว็บไซต์ของ Blender เนี่ยนะครับ ซึ่งผมทำลิงก์ไว้ใน description แล้วนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า feature นี้มันเป็น feature ที่ยังทดลองอยู่ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นจะต้องเปิด feature นี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราไปที่ edit นะครับ แล้วก็ไปที่ preference นะครับ ใน preference เนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีตรง interface เนี่ยมันจะมีรายการที่เขียนว่า developer extra นะครับ เราต้องเราต้อง enable รายการนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าที่เมนูด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีรายการที่ชื่อว่า experimental เกิดขึ้น เราก็คลิกที่รายการนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงรายการที่เขียนว่า asset browser นี่ผมติ๊กไปแล้วนะครับ ติ๊กตรงนี้เพื่อที่ว่าจะ enable ตัว asset browser ให้มาทดลองใช้ใน Blender กันนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะเริ่มทดลองใช้นะครับ เริ่มต้นเลยเราก็จะใช้ workspace ที่เป็นตัว layout workspace เนี่ยนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันมี view ของตัว timeline อยู่ เราจะเปลี่ยน view ของ timeline เนี่ยเป็น asset browser กันนะครับ เราก็คลิกที่ไอคอนตรงมุมซ้ายเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกรายการที่มีในหัวข้อ data เนี่ยนะครับ เลือก asset browser ขึ้นมา ทีนี้เนื่องจากวิวมันแคบนะครับ ก็ดึงขึ้นมาหน่อย นะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าตาของสิ่งที่เราเรียกว่า asset browser นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไร เพราะผมยังไม่ได้ทำการติดตั้งใด ๆนะครับ เริ่มต้นเราทำยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือมันจะมีสอง สอง step step ที่ หนึ่ง คือการกำหนดว่า asset ของเราอยู่ที่ไหนนะครับ ส่วนที่ สอง คือสร้างไฟล์ที่เก็บ asset เหล่านั้นนะครับ เริ่มต้นเลยแล้วก็ไปที่ edit นะครับ preference เหมือนเดิมนะครับ ในนี้จะสังเกตเห็นมีหัวข้อที่ชื่อว่า file path แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ ตอนที่เรา enable ตัว asset browser เนี่ย มันจะเพิ่มรายการอันหนึ่งชื่อว่า asset library นะครับ แล้วก็ default มันจะมี library default อยู่ว่า asset นั้นอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเรามีโฟลเดอร์ที่เก็บ ตัว asset ที่เรามีของเราเองเราก็ทำการคลิกตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าผมทำโฟลเดอร์ไว้ยังไงบ้าง ผมทำโฟลเดอร์ไว้อันนะครับ อยู่ภายใต้ Blender My Asset เนี่ยนะครับ และในนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ย่อยเอาไว้ เช่นตอนนี้ผมมี Furniture มี Material นะครับ ซึ่งใต้โฟลเดอร์นั้นเนี่ยผมก็มี Blend File นะครับ อันนี้ผมก็เป็น Furniture ที่ผมเอา Furniture ต่างๆ มาใส่เอาไว้นะครับ ส่วนตัวอย่างทดลองอันนี้คือ Material ผมก็เอา Material Basic ธรรมดาเนี่ยเอามาใส่เอาไว้ใน Blend File ตัวนี้ นะครับ ทีนี้พอเรามีโฟลเดอร์เหล่านี้เป็น subset เนี่ยนะครับ ใน Asset Browser มันจะมองเห็น นะครับ แล้วก็เราสามารถจะเรียกใช้ได้นะครับ อันการที่หนึ่ง ผมจะลองให้ดูอย่างนี้แล้วกัน ผมจะเปิดไฟล์นี้ให้ดูนิดนะครับ โดยที่ ผมจะปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะเปิดไฟล์ให้พวกเราดูนิดหนึ่งก่อน นะครับ Open นะครับ ไฟล์ที่ผมอยู่ใน ตัว My Asset นะครับ ในนี้เนี่ยผมมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ ลองดูซิว่าหน้าตาในนี้เป็นยังไง โอเค จริงๆ สิ่งที่ผมทำตอนนี้จริงๆ ผมทำ preview ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าทำยังไง ตอนนี้คือผมเอา Asset ทั้งหมดมากองอยู่บน ศูนย์ ศูนย์ ของ World Coordinate นะครับ และเนี้ยมันจะเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็เก็บไว้แบบนี้นะครับ ตัว Material เราก็อาจจะมีการสร้าง Material ขึ้นมานะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ ทีนี้มันจะดูวิธีการทำ วิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมกลับไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมไปที่ ไฟล์ว่างๆก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ยุ่งกับอันนี้แล้วกัน มาดูวิธี Set up ก่อนนะครับ Set up ก็คือไปที่ไฟล์ Preference นะครับ แล้วในนี้เนี่ยเราก็เลือกตรงไฟล์ Path นะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าผมมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Furniture กับ Material อยู่นะครับ ผมก็คลิกเครื่องหมายบวก มันจะเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ browse ไปคลิกตรงไอคอนโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ browse ไปนะครับ เนื่องจากว่าผมอยู่ใน drive D นะครับ Blender นะฮะ My Asset นี้จะสังเกตเห็นว่าผมมีเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับ ผมก็เลือกรายการนี้ แล้วก็ accept มานะครับ accept เสร็จเรียบร้อยก็จะมีหนึ่งอันนะฮะ ถัดไปผมจะ browse ไปอีกนะครับ คลิกหมายบวกนะครับ browse ไปอีกอันหนึ่ง แล้วผมก็ไปที่ เดิมนะครับ ผมไปที่ ตัว material นะครับ ที่อันนี้นะครับ material blend นะครับ accept นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีโฟลเดอร์นี้เข้ามา ผมอาจจะตั้งชื่อนิดหน่อยเพื่อให้เข้าใจ เช่นอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า furniture ส่วนอันนี้ผมตั้งชื่อว่า material นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเราอาจจะแยก Material เป็นหมวดหมวดก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการของเรา นี่ผมเริ่มต้นทำนี้ก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้อันนี้คือการเตรียม ทีนี้มาดูว่าตัว Data เราเตรียมข้อมูลยังไงนะครับ ผมจะไปเปิดไฟล์ที่ผมทำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับในที่นี้ผมเปิดเฟอร์นิเจอร์มาก่อนนะครับ ในเฟอร์นิเจอร์อันนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ผมจะลบพวกนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อเห็นไอเดียว่าเราเริ่มต้นทำยังไงนะครับ เอาละ <coughs> ผมมีโมเดลของเฟอร์นิเจอร์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำถัดไปก็คือว่าเราเอาจับไปใส่ในตัว ตัว Asset Manager นะครับ วิธีการจะเป็นอย่างนี้ เนื่องจากตอนนี้ผมแยก Collection ไว้ที่นี่นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผมเลือกโซฟา นะครับโซฟาก็คือไอ้โซฟาตัวตัวนี้นะครับ แล้วผมคลิกขวานะครับ แล้วผมเลือกหัวข้อ ไอ ดี Data นะครับ แล้วก็เลือก Mark Asset นะครับ Mark Asset นะครับ พอ Mark Asset เสร็จมันจะเอาเข้าไปนะครับ แต่โดยปกติเวลามันเข้าไปเนื่องจากตอนนี้ผมทำ preview ไว้แล้วนะครับ ปกติแล้วไอ้ preview ตรงเนี้ย มันจะต้องปกติแล้วบางทีมันจะขึ้นเป็น sphere กลมๆเฉยๆนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะ browse ไปหา ที่ที่เราเก็บ image นะครับ ซึ่ง image อันนี้เนี่ยผมปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้ดูปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใน release ที่เป็น final มันจะมี preview อะไรต่างหากหรือเปล่า ผมเข้าใจว่า default จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ คลิกตรง สัญลักษณ์โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วสัญลักษณ์เนี่ยเราต้องคลิกตรงไอคอนตรงนี้ปกติมันจะไม่มีนะครับ เราก็คลิกตรงไอคอนรูปเฟือง เสร็จแล้วก็คลิกตรง โฟลเดอร์ตรงนี้ เสร็จแล้วเราไป browse หา image file นะครับ ซึ่งในนี้เพิ่นผมทำโซฟาไว้เป็นภาพ ซึ่งผมใช้วิธี capture เอา หรือพวกเราจะ render อะไรก็สุดแท้แต่นี่ผม capture screen เอาง่ายดี แล้วก็โหลด custom preview จะเห็นว่าอันนี้มันก็เข้ามานะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันให้ครบนะครับ ผมก็จะไปทำในส่วนของ desk set เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา ไอ ดี data นะครับ แล้วก็ mark asset นี่อันนี้เพลินผมใส่ preview ไว้ให้แล้วนะครับ มันเลยขึ้น แต่พวกเราเข้าใจว่าถ้าทำก็ต้องทำไป browse image file อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ผมจะเก้าอี้อีกอันหนึงนะครับ คลิกขวานะครับ ไอ ดี data mark asset นะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เซฟไฟล์นี้ไว้เฉยๆ ไฟล์นี้ก็จะกลายเป็นไฟล์ asset ซึ่งมี preview ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราเอาไปใช้ ซึ่ง material ผมก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เอาละเราลองมาดูว่าเราจะใช้งานได้ยังไงล่ะนะครับ เราก็มาดูที่ผมจะเปิดไฟล์ว่างก่อนนะครับ ทีนี้มาดูผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น Asset Manager เหมือนเดิมนะครับ ดึงขึ้นมาในไฟล์ใหม่ <coughs> วิธีการใช้นะครับ วิธีการที่เราใช้ในกรณี Material เนี่ยนะครับ ในกรณี Material เราใช้ drag and drop ธรรมดาเลยนะครับ ออลองสังเกตดูนะครับ ผมจะ เปลี่ยนตรง current file ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นไฟล์อันนี้ เราจะเห็นว่าตอนนี้ผมมี สอง รายการนี้เกิดขึ้นจากการที่เรา add ตัว asset library ไปเมื่อตอนแรกนะครับ นี้ถ้าผมคลิกตรง material จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้อาจจะไม่เห็นอะไรนะ เพราะมันอยู่ที่ shading ในหมวด shading เราจะเห็นว่านี่คือ material ที่มีอยู่ในไฟล์ที่เราเตรียมเอาไว้ ซึ่งมันเป็นการ assign ลงบนโมเดลธรรมดานะครับ สิ่งที่ผมทำผมแค่ทำ plane ขึ้นมาแล้วผมก็ assign material ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ add มันเข้ามาเป็น material ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูอีกทีว่าเรา add material ได้อย่างไรนะครับ เสร็จแล้ววิธีการใช้เนี่ยเราแค่ drag and drop นะครับ ลงไปบนโมเดลนะครับ โมเดลที่เรามีเนี่ยถ้าผมเปลี่ยนเป็น shader หน่อยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นอ่านี่ครับเราก็จะเห็นว่านี่คือ material ที่เรานำเข้ามานะครับ หรือเราอาจจะเอา concrete block อะไรก็สุดแท้แต่นะครับ library เหล่านั้นมันก็จะถูกอ่าน Data เข้ามา แน่นอนเรายังคงต้องทำการทำพวก ยู วี map อะไรอยู่อยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่นี้มาดูวิธีการสร้าง ตัว asset นะครับ ผมจะทดลองจากอันนี้แล้วกัน จริงๆ ในไฟล์ material ผมก็ทำแบบเดียวกันนะครับ วิธีคือเราเปลี่ยนเป็น current file เราจะเห็นว่าตอนนี้มันมันมี material อันนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะผมใส่ไปแล้ว ผมจะลองอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ delete จาก current file ไปก่อน ทีนี้สมมติเราเริ่มต้นเวลาเราสร้าง material ขึ้นมานะใน asset browser เนี่ยนะมันจะไม่มี material อยู่ สิ่งที่เราต้องทำคือเราไปคลิกตรงรายการของ object ที่เรามีการ assign material ไป เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะเจอรายการของ material ที่เรา assign อยู่นะครับ เราก็คลิกขวาที่ material นะครับ <coughs> แล้วก็เลือก mark asset นะครับ พอเรา mark asset ปุ๊บ มันจะเข้าไปอยู่ในนี้เลยครับ เข้าไปอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มี preview เกิดขึ้น ผมยังไม่แน่ใจว่า final แล้ว preview นี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ปกติก็จะเป็น sphere นะครับ เราก็จะได้โมเดลเนี้ย แล้วเราก็ทำการบันทึกไฟล์นี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นถ้าไฟล์นี้มันเป็นไฟล์ที่อยู่ใน asset library folder ที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นรายการงานที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็สามารถจะมาใช้ได้ ผมจะลองให้ดูอย่างกรณีที่เป็น เนื่องจากตอนนี้ผมมี asset ที่เป็น furniture อยู่นะครับ แล้วไปดูที่ object and collection นะฮะ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีอันนี้อยู่ ผมสามารถจะ drag and drop เลยนะครับ ผมจะลองทำให้ดู ผม drag อันนี้มาวาง นะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าอันนี้ผม drag มาวางแล้วจุดที่เราวางเนี่ย มันเป็น center นะตอนที่ผมคลิกนะครับ เหตุที่มันเป็นอย่างนี้ได้ เพราะว่า ใน asset ในไฟล์ blend file เนี่ย ผมเอาเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่ world coordinate ซ้อนๆกันอยู่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาเข้ามามันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เมาส์เราคลิกลงไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใน Final เราจะมีการกำหนด local axis ของเฟอร์นิเจอร์เพื่อเราจะไปเรียงกันอยู่ในในไฟล์ได้หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่เช็คอยู่ตอนนี้คือผมจับซ้อนกันอยู่ที่เดียวกัน เพื่อให้ world coordinate มัน คงที่นะครับ แล้วก็จับไปวาง เพราะฉะนั้นเวลาเรา drag มาเนี่ย มันจะอยู่ที่เมาส์นะครับ โอเค เราก็จะได้โมเดลนะครับ ได้โมเดลมาใช้งานเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้สิ่งที่เรียกว่า asset browser นะครับ มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงใน ช่วงที่เป็น Final แล้ว จากนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ โอเค พวกเราคงพอมองเห็นประโยชน์ของ Asset Manager กันมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวถ้าเป็น Final ยังไงแล้วผมอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ของ Blender Basic นะครับ ก็หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่มีความสนใจในการ ใช้ Blender ตัวนี้ในการทำงาน Presentation นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงาน Artviz นะครับหลังจากนี้ก็คงเป็นประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นตอนๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ